น่ะพี่มาฉีดยาแล้ว
เซียนเซียน
เช่
มานี่เร็ว
นมาฉีดยาก่อนแล้วค่อยไปต่อ
ฉีดยาก่อนเออนี่แหละ
เอายื่นแขนให้แล้ว
ฉีดยาก่อนแล้วค่อยไป
ชื่อน้องอะไร
สุพิชยาวันค่ะชื่อเล่นน้องอาเซียนค่ะ จ้า
ไหนมาวางไว้ตรงนี้
วางไว้บนแขนนะคะ
กินข้าวหรือยัง
กินแล้วค่ะ
ยัง กลับวันไหนนี่
รอคุณหมอมาดูวันนี้ค่ะ
ไหนเอาวางดีๆวาง
เอาวางบนขาคุณหมอก่อนลูกวาง เก่ง อยากเที่ยวให้ทำหมด
เดี๋ยวนะคะมันเหมือนแบบ
อ๋อมันเอาตัวนี้ปลดหรือยังคะ
กดแล้วกด กดแล้ว
ปลดแล้ว
เจ็บไหม
น้ำไหล
น้ำไหล น้ำไหลแป๊บหนึ่งนะคะ ตันหรือเปล่า
จะน้ำไข่จะเพื่อเสีย
โอเคได้แต่สะดุ้งนิดหนึ่งเจ็บไหม
เจ็บไหมคะ
เจ็บไหม
น้ำไหลเขาบอกน้ำไหลเข้า
น้ำใย เข้าทางเส้นเลยใช่ไหม
น้ำไหล
รู้สึกไหม
น้ำไหล
โอ้น้ำหมดแล้ว
น้ำหมดแล้ว
เก่งจังเลย ปวดไหมเจ็บไหม
เจ็บไหมลูก เอาน้ำใส่
โอเคเรียบร้อยแล้วเพียง
ขอบคุณค่ะ
โอ้ วิ่งเลย
ไม่มีร้อง ดูอย่างเดียวเห็นไหมป้าเขากลับแล้ว บ้านนี้เขากลับกันแล้วเดี๋ยวเราก็กลับกันแล้ว เดี๋ยวจะกลับแล้ว หมอให้ยาครบก็กลับแล้ว ฮะ อาเซียนอยู่ไม่นิ่งเลย ไปตลอดเลย ไปเที่ยวแล้ว ไปดูรถวิ่ง ไหน รถไหน รถอยู่ในห้องไงรถมอไซค์อ่ะไปเอารถตกไป เออมอไซค์น้องอยู่ห้องไง
ก็ยาวไป
หืม รถเยอะไหม ไหนรถเยอะไหม รถอยู่ห้องต้องกลับไปเอาที่ห้อง ไปยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาเลยค่ะ กินกับอะไรคะ
แกงหน่อไม้ค่ะ
อ๋อนั่นแหละอร่อย อาเซียนจะไปเอารถ
จะเอาไป
อืม ขนาดแขนเจ็บอยู่ไม่นิ่ง จะเที่ยวอย่างเดียว ใกล้หายแล้วจ้ะแม่หนิง แต่แขนยังไม่ได้ถอด แขนใส่เฝือกไว้4 อาทิตย์